ขาบักยาวเลยครับนะ งามเนาะครับดอกนี่ พุ่นน่ะ แต่สะอ่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกะมาพบพ้อกับผมบ่าวเอ็มเนาะครับ มื้อนี้ผมกะจะพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันเนาะครับ ว่าจะได้เห็ดส่ำใดเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วเนาะครับกะ แดดก็บ่ทันได้ออกหรอกครับ ตอนนี้ มาครับมาเข้าป่าเลาะเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับ พ้อแล้วครับ ดอกแรกครับ เห็ดดินตัวนี้ครับ เห็ดดินเพิ่งออกเด้อครับนี่ มีดอกเดียวครับ พุ่นครับ เห็ดตะไคครับ ดอกขายาวๆเลยครับนี่ คันบ่ได้เข้าป่ามันนอนบ่หลับตัวครับ มื้อวานก็บ่ได้มา หาต่อครับ พุ่นครับ เห็ดแดงครับ เห็ดแดงน้ำหมากครับเนี่ย มีดอกเดียว เห็ดแดงเริ่มออกแล้วตัวนี่ครับ ปกติมันออกเป็นหมู่เด้เนาะ แต่ว่านี่พ้อดอกเดียว เบิ่งทรงคือจั่งฝนสิตกเนี่ยล่ะครับ มันเป็นครึมๆเนาะครับ ขนาด9 โมงเลยเด้นี่ แดดยังบ่ทันได้ออกอยู่ พุ่นครับพี่น้องครับพ้ออีกแล้วครับ เห็ดตะไคครับ ดอกบานเลยนี่ สองดอกครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ พุ่นดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ ขาบักยาวเลยครับนะ พุ้นครับ เห็ดตะไคออกอยู่ข้างโพนครับพุ้น โอ้ ดอกบักงามเลยครับ เดี๋ยวตั้งกะต่าดีๆ ก่อนมันสิขวม ดอกกำลังบานตัวนี้ งามเนาะครับ ดอกนี่ พู้นครับ ดอกหนึ่งครับ ออกอยู่ข้างต้นไม้ครับ โอ้ย มันดอกบักใหญ่พุ้นตัวนี่ ดอกนี้ดอกเดียวป่นอิ่มเลยครับ ป๊าด เบิ่งแหน่ล่ะครับพี่น้อง ขากะใหญ่ครับดอกนี่ พุ้นน่ะ ตาสะออนคัก เห็ดดินครับ หรือเห็ดแป้งขาวเนาะครับ บางหม่องเขาเจ้าก็เอิ้นเห็ดแป้งขาว แต่ว่าบ้านผมเอิ้นเห็ดดินครับเนี่ย พุ้นครับ พ้อเห็ดตะไคออกอยู่ข้างโพนอีกแล้วครับพุ้น โอ้ เบิ่งแหน่ล่ะครับ ดอกบานไหม พุ้นดอกตูม เดี๋ยวเอาดอกตูมก่อนเนาะครับ ถืกอิหยังกินบุเนี่ย ดอกนี้ดอกบ่ใหญ่ครับ ขาดแล้ว บ่ไหวแล้วครับ เมื่อยแล้ว เดี๋ยวผมกะจะกลับแล้วเนาะครับ ตอนนี้มันกะ 10 โมงกว่าแล้วครับ นี่ครับ สำหรับเห็ดเช้านี้เนาะครับ กะพอได้ตำป่นตำแจ่วอยู่เนาะครับ เบิ่งดอกนี้นะครับ ดอกแหล่ๆ ครับเนี่ย หอมครับ ย่างนี่ โอ้ กลิ่นนี่สุดยอดเลยครับ เห็ดตะไคนี่บ่มักแกงปานใดเนาะครับ บ่เหมาะกับอันแกงครับ เหมาะกับย่างตำป่นตำแจ่วเนาะครับ คนทางนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดลมครับ ย่างเลาะ โอ้ จนล้าขาแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ฟ้าวกลับบ้านเนาะครับ เพราะว่าสิได้ฟ้าวไปล้างไว้ครับ ล้างแล้วก็จะนึ่งไว้เนาะครับ แล้วก็จะนอนเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมื้อแลงนี้ได้ไปเฮ็ดงานต่อครับ เข้างาน 4 ทุ่มเนาะครับ 4 ทุ่มเลิก 7 โมงเช้าครับ ครับ ช่วงนี้มันก็ถ้าฝนตกลงมาก่อนเนาะครับ แต่ว่ามันก็ตกอยู่ครับ แต่มันตกบ่แฮงนะครับ บางหม่องก็บ่ตกเลยแหละทางนี้ แล้งคัก ข้าวเขาเจ้าหว่านไว้นี่ได้สูบน้ำใส่เอาพุ้นเด้ครับเนี่ย โอ้ บ่คืออันทางบ้านเฮาเนาะครับ ทางอีสานบ้านเฮานี่ฝนดีคักช่วงนี้ เห็ดออกหลาย เขาเจ้าได้เป็นกะต่าพู้นเนาะครับ ตาสะออนอีหลีล่ะทางพู้น แต่ทางนี้ก็ลุ้นกันต่อไปเนาะครับ ถ้าฝนตกมาเร่งๆ ก่อน ผมก็คิดว่าเห็ดมันก็จะออกหลายกว่านี้อยู่เนาะครับ เช้านี้คือสิบ่มีคนมาดอกครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันบ่เห็นฮอยคนมานะครับ ก็คือสิมีแต่ผมนี่แหละครับมา เป็นบ้ามาผู้เดียว ขนาดเข้ากะเด้ครับเนี่ย เลิกงานมา มาหาเห็ดนี่ครับ หมู่เขาพากันหลับกันนอนหมด ผมนี่เข้าป่าอย่างเดียว พู้นล่ะครับ ประมาณช่วงบ่ายโมงพู้นล่ะครับ จั่งสินอน นอนแล้วก็พู้นล่ะ ประมาณ 6 โมงหรือทุ่มหนึ่งเนาะครับ ค่อยตื่น หรืออาจจะเร็วกว่านั้นล่ะครับ เพราะว่ามันอาทิตย์แรกมันนอนบ่ค่อยหลับปานใดเนาะครับ มดแดงส้มกัด โอ้ ครับ จั่งใดกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดครับ มาผู้เดียวครับ ป่าเก่าหม่องเก่าเนาะครับ กะจะพยายามมาจอบเบิ่งนั่นล่ะครับพี่น้อง ช่วงนี้เข้ากะกะพอมายามมื้อเช้าได้อยู่เนาะครับ ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ผมกะจะขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะครับ สิฟ้าวเมืออาบน้ำนอนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ กลับแล้วเด้อครับพี่น้อง